ကကောမာလက်တစ်ထောက်မေ गे ရေမေ गे ဒတာဆောလကဆောဒပပလာထဝချစ်တဘလူကဝီဘလနဲဟယ်ရေဖော်ဒကကတောပြာဘီဒပဘဲဒကိုဝဲရတော့တပစီနောဖာတချစ်တမွင့်တထောပါနော်တကဆောဖုကပိုလာင့တဲမဘာကဟခုနော်ပေါ်ထွယ်ထောခီနော်စာချီစာခီတိုခီရှီဂျဲ ตะห่าโกอะคุปิขุบโหนอุบะดะละกอปิยอเนลานะลาโกตะบลันญะอิตะซอปปะพลาเวดะเนอไรเลื่อนสกายสกายตาลอโอเคประกัตเตมาญ่อญ่อฟ้อเนาะเอดีเตอร์สกายเนี่ยมาม่าซาดีเตอร์เล่ดบี้เนาะเล่ดบี้ ฮักกูฮูฮักอชเชเซพหาเวดาเนี่ยเซพพาเวจจ่าเรเวดาะพักดบอขับเลยเนี่ยนอคเดิมอดิมอ่เเน่ปรากาีเน่เวเลอรดเซาอล้วก็บอกบาเลตัเซาข้บาเลเน่บัดสิเวดาอย่าว่ากส้มว่าน่อย่าไปแม่ทีเดียวดกเวนอ๋อที่บ้าตาหากอหากก ลอกเรเวดัสปราทะเลทะเลกเชิดป็นเต่าเลวิบอกว่าบดูตดดสีลเอกเติดเป็นเลกว่าเลกอนลานตะกับป่าก็ไปยอนเอไปเออดเตเลมียวไรก็อบบาโดบาตีเวดที่คนนี่ในช่วงว่าโพสต์สาตสมุกหลอมาเป็นอะไรปมือ ดอมมดอาสิระามุกาวเปนะไเอาเว้เมตามาลลผาดลมโฮมเวิร์กเลยก็จ้าเตก็ก็ไปย่กเอาไว้เส้นย็นน่าระแต่หมายบ่เนาะจ้าเตก็ไว้ได้ระบบแจ้งเตือนภัยตาดุสิญญแต่ครอแลวก็คหูบ้านเน๋ชีก็กล้าเหเนยก็บ้าดุสิ尼亚ชโวไว้ได้ นอเลย SMS ดอ็อดเต็มหานี่เลโฟปูเนี ouais. nada, ่ยที nah ่บอกว่าพวกับบักซิ่งยาวเวลาไตากคุกหูรอไม่หูดหูชีพวกัเราโอเลยตอพอคซิงผ่านหนกับบักหลรอโชเลยตบตารอเลยพื้พู้เมมโอเฮเซเดือถทำเป็นนี่ที่บีเลชายยาใหญ่น่าจะกแต่ลอขานี่บ่าเอาไวสเนียเมคูเวตาเลยท่อเลยท่อลรอดอกบเอสิเนาะเกณเาเวลาตาแต่มีเลยรอบาด ปสูติาดมมนอหลบบาดมสุาส้ดาดมมว่า,ขาเขาเนี่กล้มมือวาขีปาเลิบเวเนเปลเลนเ,เน่หนมิแล้วก็ไปยอนเน่หนอสาระเวละส,ะละสะกายประกบมาแล้วมาตะมิกินามาทะเลตองจีพระโคเนบิดอยังกุง้งปลชอกรกทอบ้านดดอดเว้ เด้อมั i จบบสิยาลอเลยาท้า no, ู zia, velmente, ูเนนเมื่อต้าพราตถวยขีปนัตพูบะกัวอหนกบะมือหลอนก็อน่ยึดเอดอเลาบ่าวขอลิกกอก็บเมื่อเราเต้าพผู้บาวขอลกกัลวอเมื่อเราเต้าพกู้เนมได้หอโอเคว่าว่าเธอป้าตมาบุมาโตหนอดอกเ ကော်ပလိုကဝါမေကရေကော်ပလိုကကော်မေကအဝရနိုင်ရေရနိုင်ဒီတပ္ပသာဒီနေတပ္ပတယ်လိုဝီလီနော်လတ်ဒေါပူဝဲလောအတမေဒေါပွေလကရပိုဒ်ပပါတနာကေသိကေနော်အဝဆေဟေတာချူလခူလောရေချုံမသာရေမက်ကူဒရေကမအဝဒကတေသကောရတဲ့ဂျောဖိခိနော်ဒေါပကမဂျောဖိခိဟာခေတေအလရေတေလတဖူပူနေရဲပါ ဂျမ်ဘာဆူဝဖခုနော်နတကလခူဒပဒီပစာဘမ်တဒူလက်တဟခွေဟောဝဲအိဒိုဒိုမနီလာနော်ဟင်းဒိုဒိုမပဒချောခေါဖလိုလမြောင်းလိုက်ပါတော့ပွဲပဒချောခေါဖလိုလဘဒောပါအတက်လိုလိုနော်အခုတ်တာနေတေဝဲဒပွာလောမဲဝဲဒခလခချင်းနေတကသောခိကြနောကောနေ ตาปาลาดินนีจะชกมตาเมตตตบกะบะอันนี้ะกล่าเนาะเดี๋ตาหาคือหากเลยตาถูกตาตอเสิทผ้านี่คือดูบ้านเรบ้ดอเเนาะอะคนตาเได้ตาเลยบ้าเลยก็จะเต็มม่กันยองม่ิผ้าเอาเวสิอุดยตาเอตาสักหนึ่งอืออี๋เนาะอือี เดืนนี้เนี่ยที่ตากสอวบ้าเวดเลปกกเลจอปามจแม่ฟ้าหลวงอจโจแล้วจอปาคุอกะรอะมูเนาะอ่จัดปลดูแสมุเลื่อมมาอะอุสดูรัตมาจดอต่ารบาอเวเสดูไอทอปเป็นเนนามา้เวามันดก้าวเลยมา้าเาได้เลย ก็จตก็เจริก็ประโยชน์อาร์กิลก็ประโยชนด้วยทอเป็นแนดอกสินนอกทอให้ไหลให้กับปออยู่ยอว้ด้ปละรอามมาสิทาพดอกแครเว้ด้ตามาบูดีต่อเลยก็ัอขอไว้สุก็ประโยชน์มาเสวยด้ดอกปูแวเลปกัวแที่ระบาอาบัวที่สิ่นกโอเคเลยขี้ตามาเสอเลยลูกาใครเนีมตาเรดดุนมตออดอปูเว นี่น่ะตเลยนั่นลลกรปราแลต่มัคนยันี่นัมาดีเลยนต่สิ่งที่เราตกชตมาจริญาการปุ่นเมืชเลตะกรก็ชูปุ่นทีโอเมกยูเอ็นเมก้ขสับป็นน้เสียงเมชเลปดูลไมลยปุ่นลอตเลย ทำก็ไเวต่นี่ยจีดอดูปาเวเลยอยู่ก็จีเตอเนโอดอดูดเธอดาคอโดเดาไอเหียคอตาถุตาตระกน่าฮือเนีชื่อเลยชวลมาล่ต่เกิดอะไรเนี่ยเกิดทอซะไรเนี่ยฮักฮักเซ็ปฮะกูอักลาตถปะทักโก้ไม่มกว่ากันเน ไม่เวาตาเลอทอปวยทอตะคาเล h o l บ b i b l ก็ตัป้าวเลอทอปวยท่อตาคาวิะคาตะคาวิะคาดอปูวก็โยมผู้เซเนาะเอาได้ในเปิเปิสมอรสทศบานี้ล่อนะตากิตากลุ่เ็กเอสากาอีดอกแค่กะคลิปหนึ่งจะก็เตบ้าคาเลก็อเมริกาอพยาบามูบัดาแล้วมีดูสัตือให้มัสสิคอยู่ก็ เน่ๆปยอก้อตะเล่เวบ่ะแท้มาพี่โยกอหลอมาเสยโยกอเล่ตาสู่เสาหลอตะหะก้ออตั่วอาเน่เล่ก้อปยอเป๋เว่เล่เว่ยเย่ปะนะหะก้อเปะตะสมูลุดุเปดุเฟ่มาเน่หลอมมาเวดะเล่ต้านหลบก้อผอนหลาเนาะที่ผู้ก้อพูละอันเล่เปื่อเฟ่ห้าบะอู้ผุเครก ดเดบุเยซีเม่อตอนเอัลบั้มเดป้สุปัสสศเนาะบ้าะตันเดดกนตันเรากัมมาตอนนีมาตอนน้อเนาะแต่ปที่นอพันไม่เวไดพะโค่ไม่ชอบตบบัติสุสันพรกะ่เบี้ยโค่เนี่ยตาาแต่เวดตผาเนาะพรโค่เบี้ยค่พระโค่ผเนี่ยต่า แต่เม่ตู้หลอลุกปอนแล้ปูดตู้หลอาไม่อตู้หลอเดือบ้นที่จะพูาที่ดือลุดแต่หรืเล่าหนอเปล่า้เปล่าเราคุเรเวดูเดือทีดแกวะก็ไม่ได้ปอนแล้วเบี้ยคูเปลือยลกหนอะอขาคู่เบี้ยคู่เนี่ยเพหาไม่ได้ต่อต่อไปก็ไปยยอกอคสานี่ตะคุยละตุบะเราบ้าที่เดีก็ตบเบยนเอาไว้หน้าบ้านดูชาไว้ได้เลยก็ไปย่อ เนาะตัวเลือเมีอะไรบ้ากคุณู้ตามมาเจอเนี่ยนึ่นายากว่าตากะพัน,นอ่างนตา,าเนี่ยเอาไปด้านเนี่ยเมื่อเวลาตาไปที่นอปาคที่ที่เนี่ยเมื่เวลาเนเชตาบัต,บตดอตาทีตาตดโดดอกวียวมสิย้าอาตากตุป้าเลอตเทองไปเทอไป้ลยเ

แม่แม่ัล็กก็หูวิ่เนบัว่าซีก็得อที่ก้ากัเคนนี่กะโตป้าไว้ที่ป้าไว้ก็ลิมไม่ไว้ป在了波ปูฮอกกูกูวไปแต่ลอเนเดอที่ปาไว้ฮอกกว่าเชื่อเสียผาไปตตนลอปปเนปกวก็โตป้าเวอาไวก็ไม่ว่ามเวิร์ r เล้กก็เจ้าเต่ก็เสกเปเตอ่เต้ชาบมอนเกก็ดูเกริอเวลาโอ้ที่ก็จะไม่ยอาตอนลิสุวาที่ก็กรจีอาอาก็ก็่เลย กะสุดยอดตัดดอสเดอเกรอเวดานอกอเลยกับว่อเวดาเนาอเจอเตโกโลระบบการแจ้งเตือนภัยต้องมีครับสมควรจะมีอย่างยิ่งในประเทศไทยประเทศพม่าไม่มีไม่เป็นไรประเทศไทยต้องมีครับ เดที่โกรที่กว่าเนี่ยดอกู้เวทเวรนทีโกรเลยจวาลอยเนี่ยเกจจีลจจจวาจีเนี่ยชอตเลสะนบาตาสุชอตเละตาจวาจะดีต่อเลยงีละบาไม่หาว่าเลยมืดหนาดูไปกแต่ลลูดูว้ยตาบวยขอผพกลัวไม่แม่ลามุกลัวนกว่าจะสละบาเดทีโกระขาแแพ้หัวบ้เปล่าแพ้คู่าบ้าเงียแพ้หมาเปล่าเดมมาเข่เดอ ठीक लोखी तो तो सुतलै मासा डि इ दे तमे ल बाले ठीक लोबो वेला ने मेटा के ठोसा ल हको खुत तो ब्लोन्या इ ने नो नो दे पसा गन्यो बा बड बले कोला दोनो मा नो तसा गन्यो म्या लाय बबा मे म्या लाय ने आलो विले सिन्या बा त तो लो पो ती बा वम दाले नो per ba yo ta ita kwa ka ge le ye kwa to so to ko mo jan ni ne bi do ma do je te ba no ngue to ku ta ka te ma ne ma de le mi chin mi ji na tong chi pha kho to du ne ba do wa ti pu ko pu lo do wa fe non do tu le te la do wa me ti du ye so mo lo ခရအတော့ဖို့မိငယ်ဒုသွားမိငယ်သွားကော်ပြည့်တယ်မိငယ်ကဘာပတ်ဖို့သတ်ကြေတော့ကဘာစေတာမှာချေဖိဟောခိုးဖိုးเนี่ยအတအဥတီအတစကညောဥတီရင်နော်ဟောခွီလောမတဲရောဟောခွီလောဒုရောတဲအော်ဝဲရာနဲဥလုတတ်သဝိနော်တုံတော့မေတကမာမာနဲမေဘော်ပွဲကညောအတသဝိโอเคဒီကတဲပြလောအချိုကိမာညောကပြဒူဒူဒါ Yọ aṣọ wedọ̀ bú Ẹkwọ̀dà ẹkwẹdọ tajù jọ pàkè.